สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 2-12 พฤษภาคม 2566 วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิการ่วมประชุมคณะทำงานบูรณาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดมหาสารคาม และตรวจบูรณาการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานครั้งที่ 3/2566 ร่วมกับภาคีเครือข่ายจังหวัดมหาสารคาม ลงพื้นที่เพื่อดำเนินการตรวจสถานประกอบกิจการ ออกตรวจครั้งนี้ไม่พบผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา พนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมจิตอาสาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันคล้ายวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ณ บริเวณหนองกระทุ่มชุมชนโพสี ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เวลา 10 นาฬิการ่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบวุฒิบัตรและเครื่องมือประกอบอาชีพสำหรับผู้สำเร็จการฝึกอบรมภายใต้โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค 4.0 Gig Worker ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารฝึกอบรมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมหาสารคามวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมประชุมชี้แจงการให้บริการรับคำร้องผ่าน Line Official เพื่อเป็นการทบทวนด้วยระบบและเสริมสร้างความรู้การใช้งานระบบสารสนเทศเพื่อให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม